สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอกับการท่องเที่ยวในเกาะล้านนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ มีการระบาดของโควิด -19 อยู่นะคะ ซึ่งการท่องเที่ยวนะคะ เมื่อไม่มีคนมาเที่ยวก็จะทำให้เศรษฐกิจนะคะ แย่ลงเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวในเกาะล้านนะคะ เพื่อดึงดูดคนเข้ามาท่องเที่ยวให้เยอะขึ้น แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจประเทศให้ดีขึ้นนะคะ ที่แรกที่เรามานะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิวของหาดตาแหวนค่ะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆค่ะ ต่อมาก็เป็นหาดตายายนะคะ ซึ่งเป็นหาดที่มีนักท่องเที่ยวน้อยนะคะ แล้วก็มีความสวยงามมากเช่นกันค่ะ และต่อมาที่เราจะมากันนะคะ ก็คือหาดนวลค่ะ ซึ่งเป็นหาดที่มีลมแรงแล้วก็มีคลื่นสูงกว่าหาดตาแหวนและหาดตายายค่ะ และที่สุดท้ายที่เราจะมานะคะ ก็คือหาดเทียนค่ะ เป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะมากันในวันนี้ค่ะ ในตอนเช้านะคะ เราก็จะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ท่าหน้าบ้านนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:20 น.นะคะ เมื่อชมพระอาทิตย์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปเตรียมตัวไปทานข้าวนะคะ แล้วก็เราจะไปต่อที่หาดแสมสารนะคะ และเมื่อเรามาที่หาดแสมสารเราก็จะไปต่อที่จุดชมวิวของเกาะล้านนะคะ ที่ซึ่งสามารถมองเห็นได้ทั่วทั้งเกาะเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ โดยที่ไปขึ้นเรือที่ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ เพื่อไปขึ้นฝั่งที่พัทยานะคะ แล้วก็กลับมากรุงเทพค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า V-Director นะคะทำโปสเตอร์โปรโมทการท่องเที่ยวเกาะล้านนะคะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็จะเป็นคนไทยทุกคนในประเทศนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษาค่ะ ที่ชอบกันไปเป็นแบบเพื่อนๆนะคะ เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษามากๆเลยค่ะ อยากจะแนะนำให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ได้ลองไปสัมผัสสักครั้งในชีวิตนะคะ เพราะว่าเดินทางง่ายแล้วก็ไม่ไกลด้วยนะคะ เมื่อเราทำ VR ใส่โปสเตอร์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะได้โปสเตอร์ที่มี QR code ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า VPlayer มานะคะ แล้วนำไปสแกน QR code นะคะ แล้วก็จะได้วิดีโอขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เราได้ใส่ไว้นะคะ เพื่อแนะนำการท่องเที่ยวและเชิญชวนให้คนมาท่องเที่ยวในเกาะล้านค่ะ เมื่อเราสแกนแล้วนะคะ เมื่อเรากดไปตรงที่ปุ่มไอคอนนะคะ ก็จะมีข้อมูลที่เราได้ใส่ไว้ก็คือที่พักนะคะ ที่เราได้เลือกมานะคะ แล้วก็เมื่อมี คิวรถตู้คิวรถที่ไปเกาะพัทยานะคะ เพื่อไปท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ แล้วก็มีวิดีโอมีรูปภาพต่างๆนะคะ ที่เราได้ไปสำรวจไปท่องเที่ยวมาแล้วก็มานำเสนอค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอการแนะทำ VR นะคะ เพื่อนำเสนอเพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะมาท่องเที่ยวเกาะล้านมากขึ้นนะคะ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ตามจุดประสงค์ของเรานะคะ เพื่อนำ VR มาใช้ในการท่องเที่ยวให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ สุดท้ายแล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ